เล่นตั้งแต่โทรศัพท์นั่นเด้ออีแม่โทรศัพท์นั่นนะ เวียกการงานสร้างแหน่จ้า โอ้ยเนาะคุณสามีของฉัน สามีจอยบ่นค่ะทุกคนจอยก็เลยบ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดค่ะ แนมซ้ายแนมขวาค่ะบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดงานอิหยังนะคะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเมื่อวานน่ะค่ะจอยขายบ่ได้ มื้อนี้ก็คือบ่มีงานนะคะก็แบ่งๆกันเฮ็ดแล้วนะคะบ่มีเวียกมีงานค่ะจอยก็นั่งเล่นโทรศัพท์แหน่จักหน่อยก็บ่ได้นะคะ คุณสามีนะคะ มาบ่นมาด่าค่ะทุกคน คือสิอิจฉาอีฉันนี่นะคะ ได้เล่นโทรศัพท์นะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ ได้ยินเขาจ่มเขาว่าแล้วนะคะ จอยก็เลยหยิบกระตานี่ล่ะค่ะได้กระตาน้อยๆนี่ล่ะค่ะบ่กี่ใบดอกค่ะ เอามาล้างค่ะ พอจักหน่อยหนึ่งล้างได้สักพักหนึ่งนะคะ ทุกคน เพิ่นก็ย่างมาค่ะ เพิ่นย่างสวนผ่านมาค่ะ เพิ่นบอกว่าเออดีแล้วแหละเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกแหน่อย่าเล่นตั้งแต่โทรศัพท์หลายมันบ่ได้เวียกได้งานดอกจั่งซั้นน่ะ โอ้ยเนาะจอยก็เออโอเคโอเคก็เฮ็ดอยู่นี่เด้บ่เห็นติอีพ่ออืม หลังจากนั้นก็ขัดๆถูๆนะคะตามประสาจอยค่ะเก้าอี้หยังก็บ่เอามานั่งดอกค่ะจอยขี้คร้านหลายค่ะ ก็นั่งจั่งซี้ไปค่ะ เจ็บดักเจ็บแอวไป โอเคก็ขัดๆถูๆค่ะมื้อนี้ลมวอยๆค่ะ ลมวอยๆค่ะ สิงไคเพิ่นปี้เวาะปี้วนอยู่นะคะ อ่ากลับมาทางนี้คือเก่าค่ะก็ยังขัดบ่ทันแล้วค่ะ เพราะว่าหลายค่ะ ถึงสิบใบบ่บุนี่ค่ะ แต่ก็เมื่อยเติบค่ะ ได้งานญ้อนอยู่นะคะ ได้งานเมื่อยนี่ล่ะค่ะ จอยก็ขัดไปเรื่อยๆค่ะซ้ำสิแล้วสิทั่วนะคะ เพิ่นก็ย่างสวนไปสวนมาอยู่นั่นล่ะค่ะ อ่าที่แต่ว่าในคลิปบ่เห็นเพิ่นดอกค่ะ แต่เพิ่นก็ย่างสวนไปสวนมานั่นล่ะค่ะ เพิ่นว่าเออๆๆดีแล้วดีแล้วเฮ็ดจั่งซั้นนั่นล่ะ รู้จักขัดทำความสะอาดนะอีแม่อ๋อโอเค จอยก็ทำไป อ่าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนได้เวลาฤกษ์งามยามดีล้างเพิ่นไปแล้ว ขัดแล้วก็สิล้างเพิ่นค่ะ ปกติสิใช้สายยางนะคะสีดเพิ่นแต่ว่ามันใส่ก๊อกบ่ได้ค่ะ จอยเฮ็ดบ่เป็นนะคะ ก็เลยได้คุน้อยนี่ล่ะค่ะ ช่วยช่วยไปก่อนนะคะ ทุกคนคุน้อยของเด็กน้อยค่ะ คุเล่นอ่าทรายของเพิ่นนะคะ อยู่ทะเลนั่นล่ะเนาะได้ของเขามาขัดๆล้างๆกันไป โอเค อืมหลังจากที่เสร็จแล้วก็ล้างเท้าค่ะ ทุกคนล้างเท้าแล้วนะคะ จอยก็เมื่อยค่ะ ก็ขออนุญาตทุกคนยืดเส้นยืดสายสักหน่อยหนึ่งค่ะ เพราะว่าเจ็บแอวแรง อ่ะพอแต่ว่ายืดซ้ายยืดขวาเลยนะคะ ก็มีแรงแหน่จักหน่อยค่ะ ทุกคน ก็มีแรงแหน่ค่ะ หลังจากนั้นก็สิให้เบิ่งบรรยากาศค่ะเฮ็ดเสร็จแล้วนะคะ ก็วางเพิ่นม็อกล็อกไว้อยู่บนนั้นล่ะค่ะ หลังจากนี้แล้วค่ะจอยก็สิได้ไปพักแล้วค่ะ ได้งานเฮ็ดแล้วเด้อมื้อนี้โอเคบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย